ราศีมีนต้องบอกเลยนะคะว่าครึ่งปีหลังนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปังมากๆชัดเจนโอ้โห ชาวมีนนะครับจะต้องบอกงี้นะ จังหวะตำแหน่งดาวใหญ่มันย้ายเรียบร้อยแล้วมาเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ ไม่ปังตอนนี้จะปังตอนไหนครับทุกคน ต้องบอกอย่างนี้เลยนะเพราะว่าตำแหน่งดาวจังหวะมันดีมาก แต่ที่จะบอกนะครับว่าอันนี้นะมันเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับทุกคน มันไม่ได้เจาะที่ดวงใครสักคน ถ้าคุณอยากรู้ดวงตัวเองแบบลึกๆชัดๆนะครับ ต้องมาวางเฉพาะดวงของตัวเอง ใช้วันที่เดือนพศและเวลาเกิดของตัวเองนะครับมีโอกาสมาคุยกับอาจารย์สดๆนะครับติดต่ออาจารย์ทางแชทหรือทางเพจดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับทุกคนแล้วชีวิตทุกคนจะชัดเจนและดีขึ้นได้แน่นอนนะครับ เราต้องบอกอย่างนี้นะว่าตำแหน่งดาวเนี่ยมันดีจะให้อาจารย์ทายแบบ เขาเรียกว่าอะไรทายบอกไม่ดี ก็ไม่รู้ทายยังไงนึกออกไหมก็ตำแหน่งมันดีที่สุดเลยจังหวะตอนนี้มันดีที่สุดเลยนะครับทั้งจังหวะพฤหัสทำไม ก็อยู่ลัคนาเป็นเกษตรบดีแข็งแกร่งที่สุดในรอบสิบเอ็ดปีใช้คำนี้แล้วกันไม่ดีเหรอ ใช่ไหมตำแหน่งดาวราหูขยับนะครับเจอดาวในเรือนการเงินเป็นดาวคู่ธาตุกัน ช่วยส่งเสริมเกื้อหนุนซึ่งกันและกันไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้หักลบกันอ่ะมันไม่ดีเหรอ ถ้าตำแหน่งแบบนี้ใช่ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ทำไมเราบอกว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ทายดีแต่เราไม่เห็นหนทางอะไรเลยก็อย่างที่บอกไงครับว่ามันไม่ใช่ดวงของคุณไง นึกออกไหมมันไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวนึกออกไหมครับถ้าอยากรู้ดวงแบบลึกๆชัดๆนั้นเลยวันเกิดมาด้วยแล้วนะอายุก็เปลี่ยนแล้วด้วยนะนะครับมาดูดวงของแบบส่วนตัวนะครับของตัวเองสักทีนึง ติดต่ออาจารย์ทางแชทนะครับหรือทางเพจดูดวงอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับแต่ตอนนี้นะครับต้องบอกนะว่าชาวราศีมีนทั้งหลายนะครับมีโอกาส และควรทำไมครับ ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วย ลุกขึ้นมาครับมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมา มุ่งสู้ลุยสำเร็จแน่นอนชัดเจน อาจารย์จะบอกนะมันเป็นรอบที่ดีมากๆนะครับของชาวราศีมีนตอนนี้ จะปล่อยโอกาสเหรอ ไม่ดีมั้ง จริงไหม สิบเอ็ดปีนะจ๊ะ จะวนมารอบนี้รอบนึงอะทับลัคนาแล้วเป็นเกษตรบดีให้กับตัวเอง เรื่องงานนะครับใครกำลังหางานอยู่ลุยลุยได้เลยนะครับใครที่กำลัง เขาเรียกว่าปั้นปั้นอยู่ นะครับมาเช็คดวงนิดนึงไอ้ที่ปั้นอยู่มันถูกต้องหรือเปล่านึกออกไหม นะครับใครที่คิดในการมีโอกาสจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำเลยครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จชัดเจน เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะจังหวะดาวมันส่งผลแบบนี้แหละ อยู่ที่ตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่ามันจะดีทำไม นั่งรอนอนรอไปเลยจ้ะไม่เกิดนะอาจารย์บอกเลยนะนี่เรื่องจริงไม่เกิด เพราะอะไร เพราะราศีมีนลัคนามีนอ่ะมันมีกี่คนในประเทศอ่ะคิดดู ถ้าเกิดว่ามันดีแล้วมันเกิดทุกคนน่ะ ใช่ไหม คิดดู คิดดูนะคะ แต่ว่าเออ ถ้าเกิดว่าเรารู้จังหวะดวงของเราแบบถูกต้องชัดเจน เราดีทางไหนล่ะ ไปทางนั้น เราจะต้องทำอะไรได้ที่ถูกต้องจังหวะตรงนี้ ไปทางนั้น ทุกคนนะครับ มันมีทางของตัวเอง อยู่ที่พื้นฐานดวง อาจารย์ต้องเห็นพื้นฐานดวงตัวเองของทุกคนก่อนนะ ถึงจะบอกได้ชัดๆว่าเออ ดวงเนี้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทำอะไรได้ถูกและดี ตอนนี้จังหวะนี้ดีทำเลย ตอนนี้อย่าอย่าเพิ่งทำเลยนะ ทำแล้วไม่ดี เนี่ยมันต้องเขาเรียกว่าเรานะครับ ต้องรู้จังหวะที่มันชัดเจนจริงๆของตัวเอง แต่วันนี้คร่าวๆไปก่อนนะ มีโอกาสในการหาเงินได้ มีโอกาสทำให้ชีวิตตัวเองมีความมั่นคงมากขึ้นได้ภายในครึ่งปีนี้ จะเริ่มเห็นเงินเห็นทองขึ้นมาได้ แต่ตัวเองก็ต้องมีความอะไรครับ จัดสรรปันส่วนนะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกมีโอ้ลงทุนสเปะสปะไม่เอานะฮะ ไม่ได้นะ ทุกคนนะ ต้องรอบคอบนะครับ ที่สำคัญเลยจะเอาเงินไปลงทุนน่ะ เอามาดูดวงอาจารย์ก่อน จะได้รู้ว่าไอ้ที่จะไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่า แล้วจังหวะดวงตัวเองปีนี้มันให้ไหมนะครับ เพราะทุกคนมันมีความแตกต่างกันหมดเลยนะ อยู่ในพื้นฐานดวงของตัวเองนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะ ชาวราศีมีนทั้งหลายนะครับ ตอนนี้นะ ต้องมีกำลังใจ ลุกขึ้นมานะครับ ใครกำลังสมัครหางานทำหาเลยนะครับ มีโอกาสจะได้ชัดเจนนะครับ เรื่องเงินต่างๆนะครับ คิดให้ดีรอบคอบ มีโอกาสนะครับ ในการจะหาเงินหรือว่าภายในครึ่งปีนี้เออ เราจะเก็บเงินได้อยู่มากขึ้น อันนี้ก็ดีใช่ไหมนะครับ แล้วมีโอกาสนะครับ มาคุยกับอาจารย์สดๆนะครับ กับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ